กลองยาวแล้วก็มีโรงทานก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ วันที่ 27 ก็มีนะคะ โรงทานก๋วยเตี๋ยวอยู่หอปู่ แต่ว่าก็สิให้ตักให้พระให้แม่ชีฉันซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ หลาย หลายอยู่ดอก ได้หลายถ้วยอยู่
หลายอยู่ค่ะ
เหมาค่ะ เหมาไว้นะคะ ผู้ใดมาได้กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ นะคะ ของนางทองวันแม่นบ่ ทองวันมงคลมะไฟนะคะ ค่ะ งวดก่อนเพิ่นก็ได้โชคได้หมาน เพิ่นมาจัดเองนะคะ มาจัดโรงทานค่ะ บัดนี้ก็แม่ครูก็สิจัดทางหอ แล้วก็มื้อวันที่ 28 เนาะ เป็นเจ้าภาพคือนางเหียน หรือว่านางยุกิ <laughs> ค่ะ แฟนฟังเคยนะคะ ค่ะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพค่ะ วันที่ 28 มีกลองยาวตอนเช้า แห่ต้นผ้าป่าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อาหารการกินก็มีโรงทานหลายอย่างนะคะ ก็มีสอยดาว เพราะว่าบุญประจำปีเนาะค่ะ วัดป่าบ้านมืด ตำบลสำพร้าวเนาะค่ะ ตรงข้ามกันกับโรงเรียนวัดบ้านแมด โอ้ บ่แม่นวัดเนาะ โรงเรียนบ้านแมด
โรงเรียนวัด
ครับผม
<laughs> เลยสะพานมานะคะ เบิ่งป้ายก็เห็นค่ะ ป้ายก็สิเอาขึ้นมื้อนี้ล่ะค่ะ ก็สิมีมหรสพครบงานยามมื้อคืนก็มีพี่นิดสาธิตทองจันทร์ พิมพ์ใจเพชรพลานชัย นักร้องรับเชิญนะคะ ค่ะ ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ หอมหวนเทพรุ่งเรืองค่ะ เต็มคณะนะคะ เป็นวงดนตรีนะคะ มาเบิ่งได้จนฮอดตี 2 ตี 3 พุ้นล่ะ ก็มาตั้งแต่วันที่ 26 เนาะค่ะ ผู้ใดสิมาตักบาตรนำทางไกล เพราะว่ามา 27 ก็อาจจะบ่ทันพระเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นฉันประมาณ 2-3 โมงเช้านะคะ ค่ะ ก็ร่วมบุญกันผู้ละเล็กละน้อย บัดนี้ก็นิมนต์ปู่ ไหลวันเหียนเลยเหียนเป็นวิตโตนเพิ่นเนาะเหียนเลย
โอ้
เนี่ยลอยทุกครั้งที่ลูกน้องเผลอๆ ทุบค่อยๆ แจ๊กก็แจ๊ก
ปู่ชีพขาว ปู่ตา ปู่คุ้ม ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง รับขันปัจจุปัจจัยให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้หมาน ลูกหลานได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง
เออ อ่ะ รับขันก่อน ปึกแขนแข็งๆ เป็นบ่ปกติเถอะ ว้าย เหียนบ่ บ่อีหยังหนักว่าเขาพ่อมาเป็นเหียนนะเว้ย เออ เออ รับแบบเหียนเนาะลูกเนาะ เออ นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพขาว ปู่ผู้ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง ขึ้นไปขึ้นมา กราบคารวะต้องแต่งขันก่อนยืม
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างมีคู่มีค่ายเด้อยืมเด้อ
ครับ
อันนี้เขาแต่งขันคือเก่าบ่
เจ้าค่ะปู่ จ้าปู่
เออ แต่งขันคือเก่าคือกูกว่า นับก่อนเด้อ คือบ่เนาะ ครบบ่ได้เหียนบ่ได้เหียน เพราะว่าบ่มั่นใจนะผู้นางคือ บ่มั่นใจอีหยังเหียน
นาคน้อยแต่งไว้จ้ะปู่
1 2 3 คือ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โอ้ครบ19รู้ไหมเรื่อง
ครบอยู่บ่ปู่
บ่เป็นบ้าหรอก ครบรู้เนาะลูกเนาะอ้าวพ่อรับให้เด้อเหียนเด้อ
เจ้าค่ะปู่
ไม่ต้องอ่านใจคนพร้อมเด้อเรื่อง
ครับ
คนมาแปลกหน้าแปลกตา มันบ่ปกติปกติมันกะคืออีนาง หนักนอน คือปกติ แต่ว่ามื้ออีนางหนักนอนบ่มาแสดงว่ามันบ่ปกติ พ่อก็เรื่องนับขัน19รู้เรื่อง
ครับปู่
19รู้ ไปจังไดก่ออีนาง อีนางก็ก่อย
จ้าปู่
เขียวเร็วๆนี่บ่
จ้าปู่
9 7 กรอบออกถึงได้เนาะ9 7เมื่อคู่เสียวก็เอาน้ำแรก9 7เนี่ย19ว่าไง9 7 19
ไหวนั่งเหรอจ้าปู่
9 7 19 9 7 19
จ้าปู่
9 7 19
โอ้มาแข็งอย่างเบิ่งเก๊กๆพวก เนาะ แต่เอาด้วนเด้อเอาทำไง เนาะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยืมไร้ผู้ไร้คนไร้คือเสียงเรียงงามร่วมบุญมาเอาผู้ได้หาได้คลิปไปแล้วลูกเนาะ ขอให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระเฮงๆแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้แตงโมได้เสมอเมื่อโฉ ได้นั่งรับมุ่นอุบลใช่อามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระเฮงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกอันนี้นอทอกุมราวงจะปา300 บาทขอใส่คุ้มข้างวงอยู่พ่อขอให้
ไปแล้วแล้ว
ยัง
มือโคกมือราบมือโคกมือไม้
จ้าเขาแล้ว
กลับมาวันที่26เอาไปเลยค่าน้ำมันหรือว่าค่าเครื่องบิน90 บาท90 บาทอีกนะกุมราวงจะปานะลูกนะให้90สำหรับนอทอสาวินีวาปือคือร่วมบุญกับองค์ปู่วัดทางว่าเอาให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้นอโชช้าวินีว่าปือว่าปือคือเอาเท่าไรพอคือมาดูคือว่ารวมบุญน้ำเอา17อันนี้หา17ว่าคือกันเรื่องดวงคนเนาะ
ครับปู่
อันนี้นอโชกาญจนา ไฮสมัน ร่วมทำบุญร่วมทำขนมกับองค์ปู่จากปู่คือพ่อขาวพร้อมกับมือคู่ให้อื้อนั่งหลักกาญจนาจงมือโชคมือราบมือโชคมือหมันนะลูกนะให้เจริญเจริญเงินไหลงองทองไหลมาเฮ็ดถนนหนทางยอดถนนกับ90 90คือเก่าแล้วลูกเด้อ90ยอดมันน่ะ90 นางชาลิสาอุ่นแสง ปู่จ๋า ขอโชคกับปู่ด้วยค่ะ ขอวันนี้เลยอีนางชาลิสาจัดไปจัดเร็วก็จัดด่วนเร็วๆ ถ้ามันนานเข้ามาจะไม่ทัน19นะลูกนะถูกมันรำด้วยเด้อ เพราะใช้เวลาด่วนได้ยืม
ครับปู่
นางพันนิกาโปธาคำ109 บาทขอใช้คุ้มข้างบุญร่วมบุญไปทุกๆบุญ อ้าวพ่อก็จะให้90เหมือนเดิมนะลูกนะอาจจะเลื่อนจะเลื่อนเด้อลูกเด้อทำมาค่ะคือ อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ้นางรำดวนชัยหงสา อวยพรวันเกิดแหน่ว่าท่าน ให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมามือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองแล้วมาสำหรับเค้กวันนี้ได้17 17ค่าเค้ก17อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมขอแก้บนปู่ นางทุกจินดาสีสักโคตรพ่วงมาได้เก่าพ่วงไปคือโคมาคืองามแค่เรื่อง
ครับปู่
มองดูเรื่องมือกระโดดมะลิรวนรวนการถวายต้องเอาออกนะลูกนะอย่ามัดไว้เด้อ มัดไว้มันไม่ได้เด้อ
แตงโมลืมจ้ะปู่
ลืมเรื่อยๆนั่นแหละ ได้บอกทุกวันน่ะเด็กๆพวกเนี้ย นี่แหละจะให้มันผูกมันจ่องเข้าใจไหม จะมัดไว้ ขอให้นางสุกินดาซื้อค่ะโคตรมือโคกมือรามือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกฟ้าวหลายเนาะ ฟ้าวหลายเลยลืมเอาออกเนาะมัดน่ะ เอาพอรับให้เร็วแล้วลูกเริ่มโคกมือโคกมือดาบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยรวยมาเหือน ก็คือข้าร้าย ร่วมข้างถนนกับองค์ปู่ตาเขบักเอเคและรวยนางปัทมาวารตี้400 บาท ขอให้ลูกหลานได้สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะลูกนะ อ้าวให้อีนางปัทมาวารตี้จัก17 บาทมือเด้อลูกเด้อ
จ้าพ่อ
อีพอ มือนี่คือขายได้บ่ปะทูขายได้เป็นหยังคือขายบ่ได้อย่าขายแพงนะลูกเด้อ
จ้าพ่อ
ขายถูกๆนะลูกช่วงบ่ายๆนั่นน่ะ พ่อรถกับรถให้เขาค่ะเด้อ
จ้าพ่อ
มือรุ่นจะเอาไหมมือนี่ขายรถราคาจะ17 บาทกับพ่อนะอีนางปัทมานะ
จ้าพ่อ
17 บาทแล้วพ่อมาอู้ขายดับขายดีเพราะว่าขายถูกเด้อ
สาธุ
เอามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญ อันนี้แตงโมขอโชคนำเหนืออีพ่อพอได้ทำบุญกับแม่ครูพร้อมใช้หนี้จ้า โอ้ก็สิได้ใช้หนี้นะมันราคาคือก็ได้ อีนั่งแตงโมขอใช้คุ้มครองบุญขอโชคขอราบขอโชคขอมันจากองค์ปู่ตาวันนี้จะให้อีนางแตงโมไปต่อทุนต่อฮอนถ้าไม่ต่อทุนต่อฮอนก็ไม่มีเงินใช้หนี้เอาไปสัก17 บาทเด้ออีนางแตงโม
จ้าปู่
เอาให้มันได้ทั้งวันเลย17นะว่าตรงนี้ไปใช้17ครั้งเดียว
คารวะจ้ะ
อันนี้ความพูดเลยคืองวงค่ะ เฮียนบ่เนี่ย เริ่ม
ครับ
มือคือเริ่ม
ครับ
ไปจะรู้ตูนเนาะ
ครับ
ไปจะรู้ตูน
เขียนว่าสิยืมปู่ซั่น